สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์กับครูอิ๋วนะคะ วันนี้เราจะมาศึกษาภาษาพาทีบทที่ 6 เรื่องมีน้ำใจ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ โดยเราจะมารู้จักคำนำเรื่องและฝึกอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง เสือ จาน ลิง แอบ สอน โหน พับ คลาน หมี ชะนี ที่นอน งานบ้าน แบ่งปัน ยอดไม้ ฮิปโป ยีราฟ นกขุนทอง สาธารณะ จระเข้ แท่ง น้อง ตอบ รับ ซน วน กรง เกลื่อน คลุม เสร็จ เสริม พอใจ น้ำใจ ท่าทาง บ้านเมือง นิ่งเฉย ผึ่งแดด ลูกชาย ลูกสาว ผ้าห่ม วัยรุ่น รักษา ตัดสิน กับข้าว เอ็นดู คำหยาบ ช่วยเหลือ ขยะ มารยาท เรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยนะคะเด็กๆ มีน้ำใจ ลุงวันและป้ามาลี มีลูกชายคือพี่หมอก และลูกสาวคือพี่ไหม ทั้งครอบครัว ดูแลต้อนรับภูผาและน้ำใสเป็นอย่างดี ภูผาและน้ำใสไม่อยู่นิ่งเฉย ช่วยงานบ้านทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ตื่นขึ้นมาก็เก็บที่นอนเอง พับผ้าห่ม เอาผ้าคลุมไว้ ถึงเวลากินอาหารก็ช่วยยกกับข้าว กินเสร็จแล้วยังช่วยกันล้างจาน ป้ามาลีพอใจหลานทั้งสองคนนี้มาก ชวนให้หลานมาหาอีก พี่หมอกกับพี่ไหม ดีใจที่มีน้อง น่ารัก พูดเพราะ ไม่ซน มีน้ำใจ จึงอยากให้น้องๆอยู่ที่บ้านนี้นานๆ ก่อนจะส่งหลานกลับบ้าน ลุงวันพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ ลุงวันขับรถไปส่ง ให้พี่หมอกและพี่ไหม พาน้องๆเที่ยว แล้วนัดเวลามารับกลับ ตอนเช้าๆ ในสวนสัตว์มีคนไม่มากนัก พี่หมอกและพี่ไหมดูน้องด้วยความเอ็นดูที่เห็นทั้งสองคนตื่นเต้นเมื่อได้มาเที่ยว โน่นแน่ ฮิปโปนอนแช่น้ำ อ้าปากกว้าง เสือนอนหมอบอยู่หน้าถ้ำ หมีดำเดินไปเดินมา จระเข้นอนผึ่งแดดบนลานหิน ยีราฟยืดคอยาวกินยอดไม้ ลิงและชะนีโหนต้นไม้อยู่ในกรง เด็กๆทั้งหมดเดินวนไปวนมาจนมาถึงกรงสุดท้าย เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องวู้ พี่ไหมร้องเสียงใส ชี้ให้ดูนกในกรง เป็นนกขุนทองจริงๆ แต่ไม่พูดไม่ร้อง พี่หมอกพาน้องๆไปซื้อไอศกรีม แทนที่จะซื้อเท่าจำนวนน้อง แต่พี่หมอกกลับซื้อ5แท่ง ใครจะได้กินแท่งที่5นะ ทั้งภูผาและน้ำใสคิดอยู่ในใจ พี่หมอกยื่นไอศกรีมแท่งที่5ให้เด็กชายเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งยืนแอบอยู่หลังต้นไม้ ท่าทางอยากกินไอศกรีม เด็กน้อยยกมือไหว้ขอบคุณ นั่งลงดูดไอศกรีมอย่างเอร็ดอร่อย ทั้งสี่คนยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้แบ่งปันให้ผู้อื่น ทางไปจุดนัดพบ วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังแย่งขนมกินกัน ส่งเสียงเอะอะ พูดคำหยาบ แล้วทั้งกลุ่มก็ลุกขึ้นวิ่งตามกันไป ทิ้งขยะไว้บนถนนสวยๆของสวนสัตว์ พี่หมอกชี้ให้น้องๆดู อย่าทำตัวอย่างนั้นนะ ไม่มีมารยาท ใครๆเห็นก็ต้องพูดว่า เป็นเพราะพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน พ่อแม่อยู่ดีๆ ต้องถูกคนว่าเพราะลูก จริงด้วย พี่ไหมเสริม ดูสิ กินแล้วทิ้งขยะไว้เกลื่อนอีก แล้วใครจะมาเก็บ ภูผากับน้ำใสเก็บเอง ทั้งสองคนยกมือขึ้นตอบพร้อมกัน ไม่เป็นไร เรามาช่วยกันเก็บก็แล้วกัน พี่หมอกตัดสิน ที่สาธารณะอย่างนี้เป็นของเราทุกคน ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด พี่ไหมเสริม บ้านเมืองสะอาด มองไปทางไหนก็สวยงาม คนในชาติมีความสุข เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องมีน้ำใจ ไม่เฉพาะภูผาและน้ำใสเท่านั้นนะคะ แต่พี่หมอกและพี่ไหมก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดี สอนน้องๆให้มีน้ำใจ และช่วยกันรักษาที่สาธารณะนะคะ ให้สวยงามอยู่เสมอด้วย เด็กๆก็อย่าลืมนำตัวอย่างของทั้ง4คนไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ และวันนี้นะคะ ครูอิ๋วก็เตรียมคำถามนะคะ มาให้นักเรียนทดสอบว่าตัวเองนั้นเข้าใจเรื่องมีน้ำใจมากแค่ไหนนะ ชื่อเกมในวันนี้ชื่อว่าหนูตอบได้ง่ายนิดเดียวค่ะ ข้อที่1 คำถามถามว่าเด็กๆไปเที่ยวที่ใดง่ายมากเลยค่ะ ระหว่างภูเขา ทะเล หรือสวนสัตว์คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกง่ายมากๆเลยค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือสวนสัตว์นั่นเองค่ะเด็กๆ ครูอิ๋วเชื่อว่าเด็กๆต้องตอบข้อที่1ได้ไปแล้ว1คะแนนแน่เลย ไปต่อเลยนะคะ ข้อที่2ถามว่าภูผาและน้ำใสไม่ได้ช่วยทำงานบ้านในข้อใด รดน้ำต้นไม้ เก็บที่นอน หรือยกกับข้าวคะเด็กๆ ง่ายมากๆเลยค่ะหนึ่งงานที่ภูผาและน้ำใสไม่ได้ช่วย คืองานอะไรนะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ รดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ส่วนเก็บที่นอนและยกกับข้าว ภูผาและน้ำใสช่วยใช่ไหมคะ และถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ คำถามข้อที่3ถามว่าใครเป็นเจ้าของสวนสาธารณะคะ รัฐบาล ผู้นำท้องถิ่น หรือทุกๆคนคะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ทุกๆคนนั่นเองค่ะเด็กๆ ดังนั้นเราจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของสวนสาธารณะเอาไว้ เราจะได้มีที่ทำกิจกรรมยามว่างที่สวยงามไว้ให้ดูนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูอิ๋วก็ฝากไว้เช่นเคยนะคะ ว่าภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คิด เปิดใจสักนิด แล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Thai Style by Kru eiw เพื่อมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ